สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับมงคลนะครับในช่วงบ่ายนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอคันนี้เลยครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับยังไม่ได้ขัดเคลือบแก้วนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนนิยมนะครับและก็ หากันในตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะขาดตลาดพอสมควรกับ ISUZU MU-X นะครับ สามพัน นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับตัวท็อปคือเครื่อง สามพัน วี จี เอส Turbo นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าครับท่านผู้ชมครับเครื่อง สามพัน นะครับตัวนี้เป็นไฟนะครับไฟใหม่ Minor Change นะครับไฟใหม่กระจังหน้าใหม่นะครับมาพร้อมกับคิ้ว กันชนหน้าสปอตไลท์นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็ตามมาตรฐานของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับคือข้องเครื่องยนต์เดิมนะครับน็อตทุกชิ้นไม่เคยขยับนะครับรวมไปถึงนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับเพจหน้าเดิมๆนะฮะน็อตฝากระโปรงซ้ายขวาไม่เคยขยับนี่คือนะครับมาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับรถที่เข้าใหม่นะครับสำหรับ รถที่เราคัดสรรมานะครับต้องเป็นมาตรฐานอย่างนี้เลยนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับตัวนี้มี เบรก เอ บี เอส นะครับแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคือตัวนี้ต้องบอกว่าเครื่อง สามพัน นี่มากับออปชั่นที่เต็มอยู่แล้วนะครับยางคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆนะครับต้องบอกว่ายางสี่เส้นยางใหม่เลยสภาพประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะมากับสีเทานะครับสีเทาตัวนี้สวยมากนะครับตัวนี้เป็น เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับมีหน้าจอนะครับสองจอเลยมีจอหน้านะครับรวมไปถึงจอบนหลังคานะครับตัวนี้นะครับ MU-X คันนี้นะครับต้องบอกว่ารถใหม่นะครับอยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับต้องบอกว่าคันนี้สุดคุ้มจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับมาดูด้านหลังนะครับสีเทาตัวนี้สวยเลยนะครับ นะเบาะหลังสามารถพับลงไปได้นะครับ Isuzu เบาะหลังเขาค่อนข้างจะสูงนะฮะคนนั่งหลังเองทัศนวิสัยเขาน่าจะดีเลยนะครับถ้าไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บได้อย่างนี้นะครับสีเทานะครับสีเทานกพิราบนะครับแล้วก็ยางใหม่สี่เส้นนะครับ เบาะภายในสวยงามมากนะครับภายในสีเบจนะครับ เบาะพรมทุกอย่างนะครับยังสภาพสมบูรณ์เลยนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับเดือนมิถุนาเพราะนั้นเองคันนี้ก็ประมาณสองปียังไม่ถึงสามปีดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ MU-X ตัวนี้นะครับรถใหม่ราคาค่าตัวอยู่หนึ่งล้านสี่แสนบาทครับท่านผู้ชมครับสำหรับลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับราคาพิเศษนะครับรถตัวนี้ไม่ค่อยมีในตลาดนะครับขายราคาพิเศษแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านผู้ชมประหยัดไปเท่าไหร่ละครับประหยัดไป ห้าแสน ครับกับรถสองปีกว่าๆยังไม่ถึงสามปีนะครับประหยัดไป ห้าแสน บาท MU-X สามพัน ซี ซี นะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีเอาเครดิตมาแลกได้เลยนะครับจัดเต็มไม่ต้องดาวได้ราคากลางน่าอยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าบาทเกือบล้านหนึ่งสำหรับ MU-X เครื่องยนต์ สามพัน ซี ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะครับถ้าสนใจอยากเป็นเจ้าของหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ MU-X เครื่อง สามพัน นะครับอัตราเร่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเชื่อเหลือเกินว่านะครับอัตราเร่งทันใจแน่นอนนะครับสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หกหกเก้าเก้า มงคลคาร์เซ็นเตอร์เปิดบริการทุกวันนะครับมาก่อนดูก่อนทดลองขับได้เลยนะครับมั่นใจรถคุณภาพมั่นใจรถมือสองมั่นใจมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ